แกะกล่องหูฟังครอบหูใส่สบาย HTC ตอนได้สินค้ามาเขาห่อซองมาให้ครับ ด้านในมันก็จะเป็นกล่องหูฟังเลย ไม่ได้ห่อกันกระแทกมาให้ สภาพกล่องดีครับ มีรอยบุบอยู่บ้างนิดหน่อย ถ้าแกะกล่องออกมา หูฟังก็อยู่ในสภาพดีเลยครับ ไม่เป็นรอย ไม่มีรอยบุบเสียหาย แล้วพอผมได้ลองจับ หูฟังคือดูแข็งแรงดีเลย ดีไซน์ก็เท่ซะด้วย แล้วถ้ามากดเปิดหูฟัง มันก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เชื่อมต่อเปิดเพลงได้ไม่มีปัญหา โดยของทั้งหมดที่เราจะได้ก็จะมี หูฟัง คู่มือใช้งานแอป คู่มือใช้งานหูฟัง สายชาร์จ Type C แล้วก็ใบผ่าน QC นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่เราจะได้ในกล่องครับ หูฟังตัวนี้ใส่โคตรสบาย มีช่องระบายอากาศรอบหู ใส่แล้วไม่อับไม่ร้อน แล้วยังมี AI แปลภาษา
สวัสดีสบายดีไหม
กับหูฟัง HTC HP07 ดีไซน์ของหูฟังจะเป็นแบบ Over Ear ครอบหู ทรงหูฟังจะเป็นแบบวงรีครับ เวลาจับถือก็กระชับมืออยู่ครับ ถือว่าขนาดเล็กเลย ส่วนวัสดุตัวโครงหูฟังจะเป็นพลาสติก ตรงที่ครอบหูมันก็จะเป็นยางนิ่มๆ ที่ไม่ใช่ฟองน้ำ แล้วยางแบบนี้มันดีตรงที่ใช้งานได้นาน ไม่หลุดลอกเหมือนฟองน้ำทั่วๆไปครับ ตรงก้านหูฟังก็จะเป็นยางเหมือนกัน แต่มันจะเป็นยางที่แข็งๆหน่อย ช่วยให้ตอนที่เราใส่หูฟัง มันจะไม่ลื่นหลุดง่ายๆ ตรงข้อต่อปรับความยาว ด้านในมันก็จะมีด้ามสแตนเลสดามไว้อยู่ครับ ความแข็งแรงโดยรวมคือดีเลยครับ ใช้ได้เลย มันดูแข็งแรงมากๆ ใส่ออกกำลังกายน่าจะดี ขนาดหูฟังลำโพงด้านในจะมีขนาด 3 เซนครึ่งครับ ส่วนขนาดโดยรวมก็จะกว้างอยู่ที่ 8 เซนติเมตรและสูง 10 เซนติเมตร น้ำหนักหูฟังจะหนักแค่ประมาณ 200 กรัมเองครับ ทีนี้เรามาลองฟังเสียงจากหูฟังกันบ้าง
รักยอกยอกเอาไปหยอกแม่เธอเอาไปฝากพ่อเธอฉันไม่
ยิ่งนาฬิกามันเดินเร็วเท่าไร ก็ยิ่งต้องรัก
อยากจะใจ เสพติดเธอเหลือเกิน
เสียงจะเด่นไปทางย่านเสียงกลางกับเสียงสูง ส่วนเสียงเบสก็พอมีบ้าง แต่ไม่ค่อยแน่น เพราะว่าหูฟังมันมีช่องระบายอากาศ เสียงเบสมันก็เลยไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แล้วหูฟังมันตัดเสียงรบกวนได้ไหม ผมบอกได้เลยว่าตัดไม่ได้ครับ และมันก็จะมีเสียงลอดออกมาจากหูฟังด้วย ถ้าเอาไปใส่ในที่เงียบๆ อย่างห้องอ่านหนังสือ อันนี้คือไม่เหมาะครับ ส่วนเสียงไมค์ที่ใช้หูฟังในการโทรก็จะได้แบบนี้
ฮัลโหลครับ อันนี้ก็เป็นเสียงที่ผมพูดผ่านไมค์ของตัวหูฟังครับ ตอนที่ผมกำลังใส่อยู่ แล้วก็พูดไปด้วย ผมว่าเสียงชัดเจนเลย ใช้งานได้ดีครับในส่วนของไมค์
ในการใช้แอปแปลภาษาสามารถพูดผ่านแอปได้เลยครับ
ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
มันก็จะแปลให้เป็นภาษาที่เราเลือก ความอึดแบตเตอรี่ อันนี้ผมยืนยันได้เลยว่าแบตโคตรอึดครับ ผมได้ลองจับเวลาใช้งานไปประมาณ 11 ชั่วโมง แบตหูฟังยังอยู่ที่ 100% อยู่เลย ที่เขาบอกไว้ว่าหูฟังใช้งานได้นาน 55 ชั่วโมงนี่น่าจะจริง และหูฟังรุ่นนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่ชอบความใส่สบาย ไม่ร้อน เหมาะกับคนที่ใส่ออกกำลังกาย อันนี้คือดีมากๆ และเหมาะกับคนที่อยากได้เครื่องแปลภาษาที่ใช้กับหูฟังได้ด้วย มาทดสอบแต่ละย่านเสียงของหูฟังรุ่นนี้ เสียงจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มที่ย่านเสียงเบส ย่านเสียงกลาง ย่านเสียงแหลม เสียงออกมาครบทุกย่านเสียงครับ แล้วทีนี้เรามาลองฟังเพลงที่เน้นเบสดูบ้าง
Calm in the storm, but my fist burn bright.
เพลงที่เน้นคำร้อง
Kiss, kiss, kiss me, you know that's all I'll ever need.
และเพลงที่เป็นเครื่องดนตรีเน้นเสียงสูง เสียงโดยรวมจะเน้นไปทางเสียงกลางค่อนไปทางเสียงสูงครับ เสียงเบสก็พอมีบ้างนิดหน่อย แต่เบสมันก็ไม่ได้แน่นมาก แล้วถ้าใช้เล่นเกมมันจะมีเสียง delay ไหมมาดูกัน มันก็มีเสียง delay อยู่บ้าง แต่น้อยมากๆครับ ใช้เล่นเกมได้ ไม่ได้ delay เยอะจนน่ารำคาญ หรือใครจะเอาไปใช้ดูหนังฟังเพลง อันนี้หูฟังใช้ได้สบายเลย และนี่ก็เป็นการทดสอบแต่ละย่านเสียงของหูฟังรุ่นนี้ มาดูวิธีเชื่อมต่อใช้งาน หูฟัง HTC ตัวนี้กันครับ ก่อนอื่นก็ต้องมากดเปิดหูฟังซะก่อน แล้วมันจะมีไฟกระพริบสลับสีแดงกับน้ำเงิน แสดงว่าหูฟังรอการเชื่อมต่อ ให้เราไปเปิดบลูทูธแล้วมาเลือกเชื่อมต่อ HTC HP07 กดจับคู่ แค่นี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อย ถ้าหูฟังเชื่อมต่อสำเร็จ มันจะมีไฟสีน้ำเงินกระพริบแบบนี้ครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานหูฟัง มันจะมีปุ่มกดอยู่ที่หูฟังด้านขวา ฟังก์ชันการกดใช้งานก็จะตามนี้เลย กดปุ่ม power ค้างไว้ เพื่อเปิดปิดหูฟัง กดปุ่ม power 1 ครั้ง เล่นหรือหยุดเพลง กดปุ่มบวกหรือลบ 1 ครั้งเพื่อเพิ่มหรือลดเสียง กดปุ่มบวกหรือลบติดต่อกัน 2 ครั้ง เพื่อเลื่อนเปลี่ยนเพลง การรีเซ็ตหูฟัง ถ้าหูฟังมีปัญหา ให้กดปุ่ม power ติดต่อกัน 5 ครั้งครับ แล้วมันจะมีไฟสีแดงติดขึ้น แสดงว่ารีเซ็ตสำเร็จ ในการรับหรือวางสาย ให้มากดปุ่ม power 1 ครั้งครับ การปฏิเสธไม่รับสาย ให้กดปุ่ม power ค้างไว้ และการโทรกลับสายล่าสุด ให้กดปุ่ม power ติดต่อกัน 2 ครั้ง กดเลือกซิมที่จะใช้โทร ทีนี้มาดูวิธีติดตั้งแอป AI แปลภาษากันบ้างครับ ให้เรามาสแกน QR code โหลดแอปในคู่มือ หรือจะมาพิมพ์ค้นหาแอปที่ชื่อ Semi แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หลังจากที่เราติดตั้งแอปแล้วให้กดเข้าไป กดยอมรับ แล้วให้เรามาลงทะเบียนใช้งานแอปก่อนครับ ให้ใส่อีเมลตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อย แล้วมากดลงทะเบียน จากนั้นก็มากดเข้าสู่ระบบ กดอนุญาต กดอีกครั้ง ในแอปเขาก็จะมีอยู่ 3 หน้า เรามาเริ่มที่หน้าแรก โหมดแชท AI โหมดนี้จะเป็นการแชทคุยกับ AI เฉยๆครับ โหมดต่อไป โหมดพูดอิสระ มันจะเป็นการกดปุ่มเพื่อพูดครับ ปุ่มกดพูดจะอยู่ด้านล่าง ส่วนภาษาให้มาเลือกที่ด้านบน ผมจะลองเลือกเป็นภาษาไทย แปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วกดพูด
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
มันก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษ เสียงก็จะออกที่หูฟังครับ ในโหมดต่อไป โหมดเครื่องแปลภาษา โหมดนี้จะเอาไว้สลับกันพูดที่มือถือ ส่วนด้านบนก็จะเป็นการเลือกภาษาเหมือนเดิม แต่ด้านล่างมันจะมีปุ่มกดแปลภาษา 2 ปุ่ม
อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง
พูดเสร็จมันก็จะแปลภาษาให้
หนีห่าว
สวัสดี
โหมดต่อไปโทรศัพท์และหูฟัง โหมดนี้จะกดพูดที่หูฟังได้ด้วยครับ กดพูดที่มือ
สวัสดีตอนเย็น
กดพูดที่หูฟัง
โคนิจิวะ
สวัสดี
โหมดต่อไปบันทึกเสียง ในโหมดนี้มันจะถอดเสียงออกมาเป็นข้อความ ก่อนที่เราจะกดบันทึก เราต้องมาเลือกภาษาที่จะอัดก่อนครับ แต่ว่าโหมดนี้มันจะไม่มีภาษาไทยให้เลือก พอเลือกภาษาเสร็จแล้วก็ให้มากดบันทึกได้เลย แล้ว มันก็จะถอดเสียงแปลเป็น
Through a lot of big changes in a short amount of time.
ข้อความให้เรา
She got married, she and her husband moved.
และในโหมดสุดท้ายการแปลรูปภาพ พอกดเข้ามาให้กดอนุญาตใช้กล้อง แล้วให้มากดเลือกภาษาที่จะแปลครับ แล้วเอากล้องไปถ่ายรูป มันก็จะแปลภาษาให้แบบนี้เลย ตัวต้นฉบับจะเป็นภาษาไทย แล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษ ต่อไปหน้าที่ 2 หน้านี้จะเป็นเพลงบรรเลงหรือเสียงธรรมชาติที่ช่วยในการนอนหลับครับ แล้วเราสามารถตั้งเวลาปิดอัตโนมัติได้ด้วย เผื่อว่าใครจะใช้หูฟังในตอนนอน แล้วเวลาที่เราปิดหน้าจอเสียงมันก็จะยังดังอยู่ จนกว่าเราจะมากดปิดเอง หรือตั้งปิดแบบอัตโนมัติ และในหน้าสุดท้ายจะไม่มีอะไร มันจะเป็นแค่หน้าบัญชีของเราเฉยๆ การใช้งานหูฟังรุ่นนี้ก็จะมีแค่นี้ มาดูคุณภาพหูฟัง HTC ตัวนี้กันครับ ก่อนอื่น ผมจะมาขันน็อตตรงข้อต่อออกก่อน มันจะมีน็อตอยู่ 2 ตัว ให้ขันออกเลยครับ แล้วค่อยๆ ดึงแยกส่วนออกมา ระวังสายไฟขาดด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่ผมรู้สึกไม่ชอบ คือมันมีสายไฟยื่นออกมาด้านนอก มีโอกาสขาดได้ง่ายมาก ต่อไปผมจะมาแกะเอายางหูฟังออกครับ ให้เรามาค่อยๆ งัดตามร่อง ด้านในมันจะเป็นแค่ตัวล็อกเฉยๆ มันสามารถถอดออกได้ครับ ซึ่งตัวยางเขาจะติดกาวเอาไว้ อันนี้จะถอดออกไม่ได้ ต่อไปผมจะมาแกะส่วนที่เป็นลำโพง มันจะมีร่องรอยต่ออยู่ ให้ค่อยๆ งัดออก แล้วเราก็จะดึงฝาปิดออกมาได้แบบนี้ ด้านในมันก็จะมีแผ่นฟองน้ำซับเอาไว้ ต่อไปเรามาแกะดูดอกลำโพงกันครับ ให้เรามางัดตามขอบเหมือนเดิม แล้วค่อยๆ ดึงออกมา เวลาดึงก็ระวังสายไฟข้างในขาดด้วย ซึ่งในหูฟังข้างซ้ายมันจะมีก้อนแบตเตอรี่อยู่ แบตจะมีความจุอยู่ที่ 400 มิลลิแอมป์อาวครับ หูฟังข้างนี้มันก็จะมีแบตกับลำโพงหูฟัง ส่วนหูฟังข้างขวา วิธีแกะก็เหมือนเดิม พอแกะออกมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านในจะมีบอร์ดวงจรอยู่ การยึดแผงวงจรก็แน่นหนาดีครับ ไม่ขยับเลย ส่วนตรงก้านหูฟัง มันจะมีแผ่นสแตนเลสดามเอาไว้เพื่อเพิ่มความแข็งแรง รับรองว่าเวลาใช้งานมันไม่หักง่ายๆแน่นอน ส่วนตรงก้านหูฟังด้านบน อันนี้เขาจะมีแผ่นยางอยู่ครับ มันจะเป็นยางที่แข็งหน่อยๆ ไม่ได้นิ่มเท่ากับฟองน้ำ ถ้ามาดูภาพรวมด้านในหูฟัง มันก็ดูแข็งแรงดีเลยครับ แต่ผมติดอย่างเดียว มันมีสายไฟโผล่ออกมานี่แหละครับ ถ้าเก็บสายไว้ด้านในมันจะดีกว่านี้ ก่อนจะซื้อหูฟังตัวนี้มาดูข้อดีข้อเสียกันก่อนครับ ข้อดีข้อแรกใส่สบาย ไม่อับไม่ร้อน ระบายอากาศได้ดี เพราะมีช่องระบายอากาศรอบหู ข้อดีข้อ 2 วัสดุแข็งแรงทนทานมากๆ ใช้งานได้สบายไม่ต้องกลัวพัง ข้อดีข้อ 3 มีแอป AI แปลภาษา พูดผ่านแอปได้
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
ข้อดีข้อ 4 แบตโคตรอึด ใช้ไปเกือบ 11 ชั่วโมง แบตยังไม่ลดเลย ข้อดีข้อ 5 เหมาะกับการใส่ออกกำลังกายมากๆ ส่วนข้อเสียข้อแรก เสียงเบสไม่ค่อยแน่น เพราะมีรูระบายอากาศรอบลำโพง ข้อเสียข้อ 2 มีเสียงรั่วออกมาด้านนอก เปิดดังๆ แล้วคนข้างๆได้ยิน ข้อเสียข้อ 3 ขอบหูฟังเป็นยาง เวลาใส่นานๆ มันจะบีบหัวหน่อย อาจรู้สึกเจ็บ ข้อเสียข้อ 4 เวลาใช้แอป AI ต้องใช้คู่กับมือถือจะใช้แต่หูฟังไม่ได้ และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของหูฟัง HTC HP07 รุ่นนี้ครับ แล้วถ้าใครอยากได้หูฟังแบบนี้ไปใช้ พิกัดกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์